57 หัวเมืองล้านนา หมายถึงอะไร 57 หัวเมืองล้านนานะคะ หมายถึงเมืองขึ้นของนครเชียงใหม่ค่ะ ในสมัยราชวงศ์มังราย และสมัยนครเชียงใหม่อยู่ภายใต้การปกครองของพม่า ดังปรากฏในตำนานพื้นเมืองของเชียงใหม่ว่า ในสัตตปัญญาล้านนา 57 หัวเมือง แต่ก็ไม่ได้ระบุว่ามีเมืองใดบ้างนะคะ ปัจจุบันมีหลักฐานที่พม่านำไปจากเชียงใหม่ ในสมัยที่พม่าปกครองเมืองเชียงใหม่ค่ะ ในปีพ.ศ. 2101 ถึง 2317 ค่ะ และได้แปลเป็นภาษาพม่า ต่อมาในปีคศ 2003 ทางมหาวิทยาลัยย่างกุ้ง ได้แปลเป็นภาษาอังกฤษชื่อซินหมี่ยาซาวินค่ะ หรือตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ ฉบับภาษาพม่า ได้ระบุเมืองต่างๆ 57 หัวเมือง โดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มเมือง ก็คือเมืองขนาดใหญ่มี 6 เมือง กลุ่มเมืองขนาดกลางมี 7 เมือง และกลุ่มเมืองขนาดเล็กมี 44 เมืองค่ะ ภายหลังการกอบกู้เอกราชของล้านนา โดยการนำของพระเจ้ากาวิละ ได้ทรงขับไล่ข้าศึกพม่า ให้พ้นแผ่นดินล้านนาค่ะ ขยายขอบคันธสีมาอาณาจักรออกไปอย่างกว้างขวาง ได้กวาดต้อนผู้คนและสิ่งของจากหัวเมืองน้อยใหญ่ที่หนีภัยสงครามในช่วงที่พม่ายึดครอง และทรงสร้างบ้านแปลงเมืองอาณาจักรล้านนาใหม่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเฉลิมพระนามพระยากาวิลักษ์ขึ้นเป็นพระบรมราชาธิบดี เป็นเจ้าประเทศราชปกครองเมืองเชียงใหม่ และ 57 หัวเมืองล้านนา ถึงแม้ล้านนาในยุคนั้นจะแยกออกเป็น 5 นครประเทศราช อันประกอบด้วยนครเชียงใหม่ นครลำปาง นครลำพูน นครน่าน และนครแพร่ แต่ก็ถือว่านครเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางการปกครองทั้ง 57 หัวเมืองค่ะ ซึ่ง 57 หัวเมืองขึ้นนครเชียงใหม่ในสมัยราชวงศ์มังราย และสมัยนครเชียงใหม่อยู่ภายใต้การปกครองของพม่า